ทิศมงคลของบ้านเปลี่ยนทุกปีจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Talk Sense by Aur's Diary นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยบ้านนะคะตะกี้ก็นั่งถามมาอยู่ว่ามันเปลี่ยนทุกปีจริงเหรอวะ ก็คือทิศนะคะ ก็คือเขาบอกว่าในบ้านเราเนี่ย บางคนจะสร้างบ้านก็จะต้องบ้านหันทิศเหนือ บ้านหันทิศใต้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันออก เฉียงนั่นเฉียงนี่นะคะ แต่บางหลังเนี่ยมันสร้างไปแล้ว มันทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะมันสร้างไปแล้วจะให้ทุบทิ้งแล้วหันใหม่ก็ไม่ได้ เขาก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่าทิศมงคลของบ้าน ก็คือคุณเข้าไปในบ้าน คุณเปิดทิศมงคลเนี่ย แล้วอันไหนที่ว่ามงคลคุณก็ไปหมุนๆในบ้าน แล้วก็วางของที่เขาบอก ปัง
คือต้องบอกว่า
พินาศหรือเปล่าไม่รู้
อันนี้ไม่ผิดนะ
อืม
อันนี้เขาถูกที่ว่าทิศมันเปลี่ยนทุกปี ซึ่งพอกัสเรียนวิชามากัสก็จะรู้ว่าทิศมันเปลี่ยนทุกปีจริงๆ
อืม
แต่มันเป็นทิศของคน
อืม
ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเราจะไปเปลี่ยนในบ้านถามว่าทำให้ใครอะ
ก็นั่นแหละถึงถามว่าของใคร
ใช่ บ้านหนึ่งหลังมีคน5คน แล้วเราบอกว่าเราจัดทิศอย่างที่บอกดีของใครอะงั้นถ้าเกิดว่าเราไปตั้งแบบนี้ แล้วแบบว่าดีให้คนคนเดียวในบ้านยอมไหม
นั่นน่ะสิ
อย่างสมมุติว่าเราตั้งให้ผัวเรา แล้วผัวเราก็มีเมียน้อยพอดีไงชีวิตดี มีเงินมีเมียน้อยดีไหมเอาเลยค่ะจัดเต็มที่นะ
มันไม่มีตรงกลางของทุกคนเหรอทั้งนั้นอะ
ไม่มี มันไม่มีคำว่าดีของทุกคน มันมีแต่ว่าต้องเฉลี่ยกัน เช่น อันนี้ดีของกัสอ่ะกัสอาจจะดีในเรื่องนี้ประมาณ 10% นนท์อาจจะได้ 30 น้องกันอาจจะได้ 20 มาม่าอาจจะได้แค่ 5 แต่เรายอม
เออ
เหมือนนามสกุลน่ะเอาจริงๆถ้าเป็นคนสมัยก่อนเราจะรู้เลยว่าคนสมัยก่อนเขาไม่มีนามสกุล
ใช่
เขามีแต่ชื่อเพราะอะไรเพราะนามสกุลมันเป็นไปไม่ได้ที่นามสกุลของคนคนหนึ่งจะดีกับคนทุกคนในตระกูลเป็นไปไม่ได้สมัยก่อนเขาถึงใช้คำว่าแซ่
มันจะดี ในตระกูล
แต่ก่อนสมัยก่อนน่ะเขาก็ไม่มีเลยเขาไม่มีนามสกุลเขามีแต่ชื่อนะคะดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าพอการเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยน
อืม
เราก็ ไม่รู้แล้วว่าเรามีเพราะอะไรเราก็ไปยึดติดว่ามันเป็นตระกูลฉัน ฉันจะต้องมีผู้สืบทอด
อืม
ซึ่งเอาจริงๆมันก็คือความมโนของมนุษย์อะจริงๆมันไม่มีอะไรเลยแต่ถามว่าทิศมีผลไหมมีผลค่ะแล้วอยากจะบอกว่างงอะถ้าบอกว่าทิศเปลี่ยนทั้งหมดแล้วเอาอะไรมาพูดว่าพระต้องหันไปทิศตะวันออกบ้านต้องเป็นทิศตะวันออกเท่านั้น
ค่ะ ไม่แล้วมันยังไม่สร้างไง
คือแบบ
อันนี้คือมันสร้างเสร็จแล้ว
ไม่ใช่ ต่อให้สร้างเสร็จแล้วการ์ดสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกก็คือแล้วมึงเอาอะไรมาบอกกูว่าทิศตะวันออกคือทิศที่ดีที่สุด
งั้นสำหรับบ้านอะถ้าสมมุติว่าอย่างคุณผู้ชมเขาดูอยู่อะแล้วบ้านเขาหันไปทางทิศที่ไม่ดีอะเขาต้องทำอะไรเขาต้องร้อนรนกับมันไหม
คือมันไม่มีคำว่าทิศไม่ดีไงเอาจริงๆพันกว่าปีที่แล้วทิศตะวันออกคือทิศคนตาย
อืม
50 ปีที่ผ่านมาบอกว่าทิศตะวันออกคือทิศดีที่สุดของบ้านทิศคนเป็นแล้วบอกว่าทิศตะวันตกคือทิศคนตายซึ่งสมัยก่อนทิศตะวันตกคือทิศคนเป็น ปัจจุบันแม่งยังเปลี่ยนเลยคำถามตกลงเชื่อใครดีอะ
อืม
เชื่อโบราณหรือเชื่อปัจจุบันซึ่งปัจจุบันเนี่ยคิดโดยไม่มีตรรกะ logic ด้วยซ้ำแต่สำหรับคนสมัยก่อนเนี่ยเขาคิดแล้วเขารู้มากกว่าเรา
อืม
เขาคำนวณมาแล้วแต่มาต้องพูดอย่างนี้ว่า เอาจริงๆกัดเกิดวันพุธมาเกิดพฤหัส ทิศเราก็ไม่เหมือนกัน
อืมที่ตรงคนแต่เราไม่เหมือนกันเอาเลขบ้านมาคำนวณแล้วก็หาทิศของบ้านไปเลย
เออไง No <laughs> ไม่ได้
ไม่ได้เพราะ
มันต้องคำนวณจากเรา
จากคนที่อยู่
เดี๋ยวบ้านไม่มีผล
อ่า
จะดีจะชั่ว บ้าน
เออบ้านก็เป็นปูนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไม่มีชีวิต ไอ้ทิศบ้านเนี่ยมันมีผลกับมนุษย์
อ่า
ซึ่ง ทิศเนี้ยมันมีผลกับมนุษย์แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ต่างกันแล้วการที่เอาของไปวางเอาของไปแก้ทิศเอาอะไรกระจกแปดเหลี่ยมไปแปะ
ยกตัวอย่างโอเคถ้าม้าบอกว่าทิศนี้ของม้าไม่ดีแล้วม้าเอาต้นไม้ไปวางแต่ต้นไม้เป็นกาละม้าดีปะ
ใช่ต้องเอาของที่มันส่งเราไปด้วย
คือปัญหาคือไอคนที่มาบอกอ่ะมันได้บอกไหมอะว่า ต้นไม้ที่ทุกคนพูดว่าดีอาจจะไม่ดีกับกูก็ได้มันไม่มีค่ากลางบนโลกใบนี้เว้ยไม่มี
ค่ากลางที่หนูมีเห็นมีก็มีเพชรมีอะไรเอาเพชรเม็ด10 กะรัตไปวางตั้งปะล่ะ
โอ้ถ้ามึงได้ขนาดนั้นมึงไม่ต้องทำบ้านหรอกบ้านสวยแล้ว
มึงไม่ต้องสนใจฮวงจุ้ยหรอกเอาจริงถ้ามึงรวยขนาดนั้นอ่ะ
จริง
หยกเป็นก้อนอเมทิสเป็นก้อนเนี้ยค่ากลางเนี้ยไม่ได้ปะ
ไม่แล้วปัจจุบันก็หาของจริงไม่ได้ด้วยฉีดสีอีกใช่ถึงบอกว่าเอาอะไรมาพูดมันไม่มีค่ากลางบนโลกใบนี้หรอกยกเว้นของที่เป็นธรรมชาติจริงๆทุกวันนี้ต้นไม้อ่ะมึงยังดัดซะไม่เป็นต้นไม้เลย
หาของจริงไม่ได้เจอฉีดสีอีก อืม อืม ไปคุยกับจีอะไรนะตัดต่อพันธุกรรมอะ
GMO
P หรือเปล่า
เอ้ย
GMO ใช่ไหม
GMO
G อะไรนนท์
GMO
GMO เออไปถาม GMO ดูว่าเหลือธรรมชาติหรือเปล่าในต้นไม้อ่ะ
จริง <laughs> คือมันต้องเป็นธรรมชาติจริงๆเท่านั้น
เออ ตัดออกไว้นะไอ้ถาม G อะไรเนี่ยเดี๋ยวดูโง่
กูจะตัดลงอะดิ กูจะตัดลงอีก
G อะไรนะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าทุกอย่างอะค่ะมันแก้ได้
อ่า
แต่ปัญหาคือแก้เพื่อใครแล้วแก้เพื่ออะไร
อืม ก็อย่างที่บอก
มันต้องเรียน
ก็กลับไปที่คำเดิมสำหรับเทปฮวงจุ้ยที่เคยทำไปก็คือฮวงจุ้ยมันคือสำหรับ
คน
บุคคลแล้วก็เป็นบุคคลผู้นั้นด้วยเหมือนบ้านห่นึ่งหลังอ่ะดีคนนี้มันอาจจะไม่ดีคนนี้ก็ได้ถึงบอกว่าต้องเอามาคุยกันจริงๆมันไม่ได้มีฮวงจุ้ยสูตรสำเร็จรูปที่แบบเอาไปทุกคนใช้ได้ดีหมดไม่มี่ถ้ามีทำขายไปนานแล้ว
ใช ใช่ ใช่ ใช ถูกต้อง ถูกกูทำคนแรกเลยจริง
ทำด้วยเนาะทำขายหมู่บ้านไอ้แฟรนไชส์หมู่บ้านอ่ะรวยทุกคน
จริง ไม่มีทางเลยกูทำไม่ได้ไง
อยากทำนะถ้ามันทำได้แต่แม่งทำไม่ได้ไง เออ